สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าๆมื้อนี้เช้าตู่วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี รถแห่นะครับ หรือว่า เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ช่องบ่าวเบียร์รถแห่ลำเพลิน Official นะครับ <laughs> กะ นะครับตื่นนอนขึ้นก็เลยนะครับไปล้างหน้าแปรงฟันทำธุระ นะครับ มาแล้วก็เลยกำลังว่าสิเดินทางนะครับกำลังว่าสิเดินทาง วันนี้ผมมีงานรถแห่นะครับ นี่รถแห่ลำเพลิน เต้ยเสด็จหน่วยที่หนึ่งนะครับมื้อนี้ <laughs> เป็นงานของ อยู่บ้านเองนะครับ เป็นงานของพี่น้องนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องนี่มาเอารถไปนะครับ ก็เลยบ่ได้เดินทางไปกับทีมงานแอดมินนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ มาฮอดโดมประมาณตีหนึ่งกว่าๆเกือบตีสองนะครับก็ แอดมินก็น่าจะออกไปแล้วครับนี่ปลุกเอาพอแหลมแล้วก็ออกไปแล้วเนาะ นะครับเพราะว่าเพิ่นวันนี้เดินทางไปจังหวัดชลบุรีปากทางบ้านเก่าพานทองกะพี่น้องก็ไปให้กำลังใจได้หลายเด้อไปให้กำลังใจ อีหลานะครับไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยไปให้กำลังใจ ทีมงานเฮาทุกๆท่านนะครับมื้อนี้เดินทางไกลไปมอบความสุขให้พี่ให้น้องกะ จังใดกะอ่ะ ไปเบิ่งไปแย่งกันได้นะครับวันนี้ปากทางบ้านเก่าพานทองนะครับพบกันแน่นอนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะครับ โอ้เมื่อคืนนี่เป็นครั้งแรกใน ประวัติศาสตร์ช่องเลยนะครับไลฟ์สดนะครับยอดคนชม แปดพัน กว่าท่านนะครับจังไดบ่าวเบียร์ก็ ขอบคุณ หลายๆเด้อครับที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งเข้ามาให้กำลังใจนะครับสำหรับ นะครับเมื่อคืนไลฟ์สดนะครับคอนเสิร์ตแมนมณีวันนะครับรับเชิญบอสโจนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับอ่าก็ นี่นะครับ เดินขึ้นก่อนไปก่อนเดินทางกันเลยอ่ะ โอ้บริโยโดมหลายมือนะครับ นี่บรรยากาศที่โดมนะครับก็เลยมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับบรรยากาศสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเขา นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเอาเป็นห้องพระก่อนแล้วกันนะครับเนาะนี่ โอ้นี่ครับมามาเริ่มเริ่มใส่อ่าวงกบนะครับ คืออันนี้ <laughs> เอ่อ ใส่นี่นะครับกระจกนะครับ อู้ข้างหลังใส่แล้วนะครับเนาะนี่นะครับ มาเบิ่งกันครับ อ่าขออนุญาตเข้าไปเนี่ยเด้อครับผม ขออนุญาตหน่อยนะครับ นี่ช่างก็เริ่มมาติดตั้งแล้ว ติดตั้งกระจกนะครับ นี่ นี่นะครับ ฝ้าก็เรียบร้อยแล้ว เอ้าเพิ่นมาติดไฟติ <laughs> เฮ้ยจังจอใส่น้ำกลนมันสิบ่แตกอยู่เนาะ เอานะครับ นี่นะครับ สวยงามมากครับ สวยงามมาก นี่นะครับ ห้องพระนะครับ อันนี้ติดแล้วนะครับเนาะ ติดแล้ว เดี๋ยวติดมุงเอ่อติดม่านเข้าไปก็สวยงามนะครับ นะครับ ไปเบิ่ง บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ อากาศเย็นสบายมากนะครับ หวังว่ามื้อนี้คงจะบ่มีฟ้ามีฝนนะครับ <laughs> นะครับ เมื่อคืนก็ตอนอ่าแสดงอยู่ช่วงน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นนะครับ โอ้ฝนมาบักอย่างแรงนะครับ แต่ก็อ่าสามารถทำการแสดงจนจบได้นะครับ โอ้น้องก็สุดยอดมากนะครับร้องเพลงต่อกันจักว่าจักเพลงนะครับ สุดยอดพลังเสียงนะครับ สุดยอดความสามารถนะครับ เอาอยู่จริงๆนะครับ เมื่อคืนนี่คนก็ถือว่าหลายนะครับอ่าบรรยากาศหน้างานนี่ ม่วนแรงเด้อครับม่วนสนุกแบบ entertain จอยกันแบบ ม่วนม่วนอ่า ทุกคนต้องเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ต้องลุกขึ้นเต้นนะครับในเมื่อคืนนี่ก็ม่วนนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็เก่งเก่งมากครับ หม้องนี้ก็อ่ายังส่ำเก่าอยู่นะครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อ่าอาคารสองชั้นนะครับก็ยังส่ำเก่านะครับ แต่ว่าหม้องนี้มัน เพิ่นน่าจะเอาจั่งจั่งซี้เลยเนาะ <laughs> มันโดนไอ้ เหล็กไปฟาดมันน่ะ มันอยาก บ่ค่อยตรงปานใดนะครับนี่ อ่าตอนโดนพายุนะครับจะโดนโดนตรงนี้นะครับแล้วก็ปลายนี้ นะครับหม้องนี้เต็มๆนะครับ อ่าแล้วก็ หม้องนี้นิดหน่อยนะครับนี่หม้องหลังคาโดมนี่ โดนกระแทกนิดหน่อยนะครับ โอ้ยผมสะออนเลยครับนี่ ยาวนี่อยู่บ้านนี่เดือนนี้นี่ได้สองมื้อเลยครับเนี่ย <laughs> แต่ว่าก็มีงัวเข้ามากินอยู่ครับมันก็ เนี่ยครับถ้ามันหลายมันก็สิจั่งซี้แหละครับมันก็เลียกิน ติดเครื่องตัดหญ้ามานำคือสิคักนะ <laughs> นี่ครับ มันเกี่ยวไปกว่ามันจะฮอดบ้านมันก็เหี่ยวหมดนะครับนี่ มันอยู่ใกล้ๆเนี่ยโอ้ยบักอย่างคักเลยนะครับนี่เพิ่นคือบ่มาตัดเอานี่ครับผู้เพิ่นเลี้ยงงัวนี่ครับ นี่ครับเวิ้งนี่ได้สองสามซาเล้งพู้นล่ะครับนี่ มันยาวนะครับ นี่ครับเพราะว่าเริ่มหน้าฝนหญ้ามันก็จะเริ่มยาวเร็วนะครับพออยู่นี่ อุดมสมบูรณ์มากนะครับ พื้นที่ก็กำลังเริ่มเขียวขจีครับเดี๋ยวเพิ่นก็น่าจะปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับให้มันสวยงาม นะเพราะว่านี่การก่อสร้างก็ยังบ่ทันแล้วดีปานใดนะครับ ยังมีเศษไม้เศษขยงขยะนะครับ โอ้ลำแพนได้สติกเกอร์ใหม่นะครับ ที่แรกสิได้ทั้งลำเพลินลำแพนล่ะครับนี่ครับมื้อที่ว่าล้างรถบอสอ่าบอกให้ไป สั่งสติกเกอร์นะครับผมก็ไปสั่งมาพัด มื้อช่างมาเฮ็ดพัด นี่นะครับเพิ่นประกาศขายนะครับ ได้ขายแล้วก็เลยบ่ได้ติดนะครับสำหรับลำเพลิน <laughs> นะครับแต่ว่าลำแพนนี่นี่มีท้ายท้ายบ่โหลนแล้วนะครับ มีเบอร์โทรนะครับ มีลำแพนเต้ยเสดิร์ดนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ครับ เป็นหน้าที่ใส่ขอบจักหน่อยนะครับสีมันเด่นนะครับขอบแดงๆหรือขอบเหลือง อ่ะแค่นี้ก็สวยงามแล้วครับ นี่ อืมเอาจั่งใดก็ฝากพี่น้องกันเด้อครับนะครับศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้านะครับติดต่อว่าจ้างทีมงานสาวน้อยอ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอ่า รถแห่สาวน้อยทั้งสองคันนะครับลำเพลินลำแพนนะครับแล้วก็พี่แมนมณีวันนะครับโทรติดต่อสอบถามสอได้ครับจั่งใดก็ฝากแหน่เด้อครับ ฝากไว้นะครับนี่ก็ลำเพลินเอามื้อนี้สิพาไปออกงานก่อนนะครับ ก่อน จะแปลงร่างนะครับตอนนี้เป็นหกล้อนะครับแปลงร่างเป็นสิบสองล้อนะครับ อ่าโชคๆมันๆนะครับทุกๆท่านเอาจังใดบ่าวเบียร์ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับอ่าบางคอมเมนต์ก็ว่าสิเข้าไปตอบอยู่ครับพอเข้าไปกดไปตอบมันมันก็ได้เฮ็ดอย่างอื่นไปบัดบัดมาค้นหาใหม่ก็ พี่น้องก็คอมเมนต์มาหลายนะครับแต่ว่าอ่านอ่านทุกคอมเมนต์นะครับอ่านอ่านหมดนะครับแต่ว่าบางคอมเมนต์อาจ จะบ่บ่ได้ตอบนะครับบางคอมเมนต์ก็เป็นใส่สติกเกอร์ไปครับจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ทุกๆการติดตามนะครับทุกคลิปนะครับ เอาเดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้บ่าวเบียร์ก็สิขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับ นะครับ คลิปหน้ามีหยังอัปเดตสิ อ่า ถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งใหม่จั่งใดคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม